เพื่อนๆ คงคิดกันไม่ออกใช่ไหมครับว่าถ้าเราอยู่ในโลกของผึ้งล้วนจริง ๆ แล้วมันจะเป็นยังไง ใช่แล้วครับ นี่คือการเอาชีวิตรอด Minecraft Hardcore ใน 100 วัน คุณอาจจะเจอซากฟอสซิลแช่แข็งนับพันปี หรือการค้นพบ biome สวนดอกไม้ในรังผึ้งและในโลกที่เต็มไปด้วยน้ำผึ้งแบบนี้ เป้าหมายของนักเดินทางสำรวจแบบผมมีแค่อย่างเดียวก็คือการค้นพบรังของราชินีผึ้งทำไมน่ะหรอ เพราะว่าราชินีผึ้งนั้นมีความสามารถพิเศษที่จะ trade ของกับคุณได้แบบไม่จำกัด และนี่คือการเอาชีวิตรอด Minecraft Hardcore ในโลกผึ้งล้วนของผม เอาล่ะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผม MindK เอง วันนี้ผมจะพาทุกคนเอาชีวิตรอดแบบ hardcore ไปกับผมนั่นเอง และนี่ก็เป็นคลิปแรกการเอาชีวิตรอด Minecraft Hardcore 100 วันของผมนั่นเอง และสำหรับเป้าหมายของผมนั้นเดี๋ยวให้ตายเถอะเกือบได้ปิดคลิปซะแล้ว เราจะเริ่มจากการหาทรัพยากรเบื้องต้นนะครับ อย่างเช่นไม้ผมตั้งใจไว้ว่าเราจะต้องเข้ารังผึ้งให้ได้ก่อนวันที่ 2 นะครับ รอดูได้เลย ได้ pickaxe ไม้มาแล้วก็มานั่งขุดหินให้เหมือนกับมนุษย์ยุคหินไปเลยนะครับ แต่ไม่ทันไรผมก็เจอกับเหตุการณ์ซ้ำซ้อนนะครับก็คือไอ้เขียวนั่นเองแม่ไว้ใจอะไรไม่ได้เลยจริง ๆ ตอนนี้เราก็ค้นพบถ่านแล้วนะครับ จากมนุษย์ยุคหินก็กลายเป็นยุคถ่านไปเลย มันมีด้วยเหรอเนี่ยไม่มีหรอกมนุษย์ยุคถ่านบ้าบออะไรช่วงแรกเราจะหาทรัพยากรค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าในโลกของผึ้งนั้นแทบจะไม่มีทรัพยากรอะไรดั้งเดิมเลยนะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องน้ำหวานหรือน้ำผึ้งเนี่ยมีไม่จำกัดเลยนะครับบอกได้เลยว่าใครที่ชอบกินน้ำผึ้งดูคลิปนี้แล้วน้ำลายไหลแน่นอน ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางเข้าสู่มนุษย์ยุคหินแบบเต็มตัวแล้วนะครับ กับการหาทรัพยากรเบื้องต้นที่จำเป็นมากๆสำหรับผมในช่วงแรก และหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการเดินทางออกสำรวจรอบๆตัวผมนะครับว่ามีอะไรเหลืออยู่บ้าง แต่อย่าลืมนะครับ อาหารก็เป็นสิ่งจำเป็น แต่เดี๋ยวเจ้าหนู แล้วต่อไปนี้แกจะอยู่กับใครอะน่าสงสารจริงๆเลยลูกไก่ตัวนี้ไม่มีครอบครัวให้อยู่แล้ว เราจะปล่อยเข้าไปนะ พูดเล่นนะและสิ่งสำคัญต่อมาจากการหาอาหารนั้นก็เป็นการหาขนแกะไปทำเตียงนอนนั่นเอง เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปเผชิญกับคืนอันเลวร้ายที่จะมาถึงนั่นเอง เท่านี้เราก็สามารถทำเตียงนอนได้แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวนี่มันรังผึ้งนี่นะ เอาไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีอุปกรณ์ในการเข้าไปในรังผึ้งนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ระหว่างนี้เราก็หาอุปกรณ์ในการเข้าไปในรังผึ้งก่อนอดใจรอนิดนึงนะครับ ไม่เกิน 2 วันแน่นอน นี่แกหมายถึง 2 วันในชีวิตจริงอย่างนั้นเหรอ โอ้ย2วันในเกมสิ2วันในชีวิตจริงก็ไม่ต้องดูกันแล้ว ตอนแรกผมก็คิดว่าจะสร้างกระต๊อบเล็กๆเอาไว้นอนนะครับ แต่มาเจอหมู่บ้านนี่สิสบายสุดๆไปเลย ไหนๆก็เจอหมู่บ้านแล้วนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมจะปราบมังกรให้ทุกคนด้วยด้วยกัน ถือว่าแถมให้แบบพิเศษเลยแล้วกันนะ และตอนนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องไปกังวลเรื่องการอดอาหารตายเลยนะครับ ตอนนี้เรามีอาหารเยอะมากๆ ผมจะพยายามเอาไปให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะผมจะต้องการสร้างบ้านในโลกของผึ้งไม่ใช่โลกมนุษย์นะครับ ไม่ทันไร และแล้วเวลาก็ผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยนะครับ เข้าสู่วันที่ 2 กับการหาอุปกรณ์เข้าไปในรังผึ้งนะครับ ผมจำเป็นที่จะต้องลงเหมืองเพื่อหา redstone นะครับ แต่เจอไอ้พวกโครงกระดูก Ghost Rider นี่มันขัดขวางเต็มไปหมดเลยจริง ๆ และขั้นต่อไปของการเอาชีวิตรอดก็คือการเป็นมนุษย์ยุคเหล็กนั่นเอง รอบนี้จริงปะเนี่ยมนุษย์ยุคเหล็กเนี่ย มีจริงสิมนุษย์ยุคเหล็กเกิดจากยุคสำริดสิ้นสุดในช่วง 1206 ถึง 1,150 ปีก่อนคริสต์ว่ากันว่าเป็นยุคที่มนุษย์เริ่มใช้เหล็กในการทำเครื่องมือเครื่องใช้ พอพอพอฉันแค่ถามไปเท่านั้นแหละ ก็นึกว่าอยากรู้จริง ๆ นี่นะ และสำหรับนักสำรวจที่อยากจะไปโลกผึ้งแบบผม ในโลกผึ้งนั้นไม่มีหินให้เราขุดนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องทำฟาร์มหินขึ้นมาเอง โดยการใช้ลาวากับน้ำนะครับ เอ้ยเจ้าอุ้ยเอ้ยเอ้ยนี่มันบ้าที่สุดเลย นึกว่าจะได้พูดปิดคลิปนะตอนนี้ซะแล้ว และนี่ก็เป็นคืนที่ 2 ที่ผมใช้ชีวิตแบบประมาทมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วที่จะไปหาเครื่องมือในการเข้ารังผึ้งหรือลูกสูบนั่นเอง ซึ่งวิธีการ craft ลูกสูบนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้ redstone ด้วย ตอนนี้เหมือนเราจะติดอยู่ในหุบเขาแคบๆนี้นะครับ แต่ใครจะไปรู้เราอาจจะเจอ redstone แถวนี้ก็ได้ ด้วยความลึกประมาณนี้น่าจะมี redstone หลงเหลืออยู่แหละ ถ้าไม่ได้จริงๆ ผมคงต้องใช้ Ender Pearl ในการเข้ารังผึ้งแล้วล่ะ และกว่าผมจะหาทางออกจากเหมืองได้นั้นใช้เวลาค่อนข้างมากเลยนะครับ และนี่มันก็จะมืดแล้วผมอยู่กับ Enderman หนึ่งตัวนะครับ และผมหวังว่ามันจะ drop Ender Pearl ให้ผมนะ ซึ่งแน่นอนผมคงไม่สู้กับมันตรงๆหรอกนะครับ ผมไม่อยากปิดคลิปเร็วขนาดนั้นนะ ผมจำเป็นต้องสร้างบังเกอร์เพื่อตี Enderman ขึ้นมาเองนะครับ เท่านี้ก็น่าจะใช้งานได้แล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอ้ยเจ้าหนูตัวสูงตาม่วงตรงนั้น มาแล้ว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  มาดูกันว่าจะใช้งานได้หรือเปล่านะ ใช้งานได้ทุกคน จะหนีไปไหนมานี่สิ แกจะหนีไปไหนอ่ะ ให้ตายเถอะมันหายไปไหนแล้วก็ อย่าหนีสิ มานี่ เข้ามา เข้ามาสู้กันเถอะอาปากอีกมานี่ มานี่ ดูเหมือนมันก็ฉลาดไม่น้อยเลยนะครับ ล่อผมออกไปข้างนอก ไม่มีทางหรอกนะ ผมไม่ออกไปจากบังเกอร์นี้หรอก ทำไมอะผมไม่ออกทำไมพี่น้องประชาชนทุกคนด้วยนะครับ อาปุบะโบะบะโบเช Enjoy ครับผม และดูเหมือนว่าเราจะได้ Ender Pearl มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ จะทำอะไรต้องรีบทำ งั้นผมขออนุญาตนอนเลยแล้วกันนะ อรุณสวัสดิ์ทุกคนกันด้วยนะครับกับเช้าวันที่ 3 และผมก็จะเริ่มเช้าวันที่ 3 ในโลกของผึ้งเลยละกันนะ เอาละนักผจญภัยทั้งหลาย ตอนนี้ดูเหมือนเราจะอยู่โลกของผึ้งแล้วนะ ถ้าจะทำอะไรคิดดีๆแล้วกัน อย่าได้บังอาจเป็นศัตรูกับผึ้งเชียวละถ้าไม่อยากเห็นผึ้งทั้งหมดในรังเนี่ยตาแดงใส่คุณอ่ะนะ แล้วผมควรเริ่มอะไรเป็นอย่างแรกดีละเนี่ย เริ่มจากการสำรวจก่อนดีไหม ไหนดูซิมีอะไรอร่อยอร่อยไหมเอ้ยบ้านะ เราจะมาพูดว่าอยากกินน้ำหวานต่อหน้าผึ้งพวกนี้ไม่ได้ ที่นี่มันใหญ่มากเลยนะครับ ตรงนั้นดูเหมือนจะมี biome อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันน่าอยู่กว่าตรงนี้เยอะเลย เพราะฉะนั้นการเดินทางของผมก็ได้เริ่มต้นขึ้น และนี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนนะครับ เจ้านี่เป็นแร่ของผึ้งนั่นเอง ทุกคนสามารถขุดได้นะครับ ถ้ามองจากตรงนี้แล้วน้ำข้างล่างสีไม่เหมือนน้ำปกติเลยนะครับ ถ้าผมโดดลงไปจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ Yes ไม่เป็นอะไรด้วย น่าจะเป็นคล้ายๆกับน้ำหวานอะไรสักอย่างนะครับ มันทำให้ผมเคลื่อนที่ช้ามากเลย เอ้ยนี่มันไบโอมดอกไม้ที่ผมได้พูดไว้ตอน intro หรือเปล่านะ ใช่แล้วละ มันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นสักหน่อยใช่ไหมล่ะ หรือว่าผมดวงดีกันนะ เอาล่ะนักผจญภัยเราจำเป็นจะต้องขึ้นไปสำรวจให้หมดให้ได้ และหลังจากเราได้เดินทางทั้งหมด 5,800 ชั่วโมงใน 1 วัน เราก็ขึ้นมาถึงจุดสุดยอดแล้ว โอ้ยยังไม่เตะโอ้ไม่เล่นไม่เล่น นี่นายจะเล่นแบบนั้นไม่ได้นะ นายเคยเล่นแบบนั้นไปแล้วใน TikTok จำได้ไหม เอาเถอะนาไม่ต้องซีเรียส มาดูกันดีกว่าว่าเราได้บล็อกอะไรมา นี่เป็นบล็อกพิเศษมากเลยนะเนี่ย ผมว่ามันสวยดีนะ ผมจะเอามาปูพื้นบ้านผมให้หมดเลย ใช่แล้วเราต้องกลมกลืนไปกับผึ้งนะครับ ไม่งั้นผึ้งจะจับได้ว่าเราไม่ใช่พันธมิตร ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับทำไมผมเอาของมาเยอะเลย เพราะเราจะสร้างบ้านในโลกของผึ้ง ใช่แล้ว แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ประจำการของเรานะ เราก็จะเริ่มจากการเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มปรับระดับพื้นของบ้านเรานะครับ โอ้โอ้และดูเหมือนว่า pickaxe เหล็กจะไม่ช่วยในการขุดเร็วขึ้นเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าไม่ต้องใช้อะไรขุดอะเอาเป็นว่างั้นผมขอตัวทำพื้นบ้านก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราจะไปสำรวจกันตรงนั้นนะครับ แล้วก็เริ่มขุดต่อไป แต่เดี๋ยวดูเหมือนจะมีอะไรผิดปกติไปนะครับ เหมือนผมจะไปขุดโดนอะไรเข้า และมันทำให้ผึ้งไม่พอใจอย่างมาก และการที่เราจะไปต่อสู้กับผึ้งนั้นไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย พวกมันอาจจะมีประมาณสัก 10 ตัว100 ตัวหรือพันตัว คุณไม่มีทางรู้หรอก และดูเหมือนว่าพวกผึ้งมันจะความจำสั้นนะครับ ตอนนี้พวกมันลืมไปหมดแล้วนะครับ ว่าเราทำอะไรลงไป แต่เท่าที่สังเกตแล้วพวกมันก็มากันไม่ใช่น้อยเลยนะครับ เอาหนาเอาหนาแล้วปรับระดับพื้นบ้านกันต่อดีกว่า ผมเริ่มรู้สึกว่าผมจะชอบบล็อกพวกนี้แล้วล่ะฮะ อยากจะเอากลับไปสร้างที่โลกจริง ๆ เลยนะครับ สีพวกมันดูสวยมาก มันดูเหมือนเรามีน้ำหวานอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาเลย ดูเหมือนว่าจะมี biome ดอกไม้ที่อยู่ใกล้ผมที่สุดก็คือตรงนี้นะครับ ไหนๆก็แวะมาแล้วผมขอสำรวจหน่อยเลยละกันนะ แล้วก็มีที่ enchant พิเศษอยู่ตรงกลางนะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาหาคำตอบทีหลังด้วยกันนะ ผมหวังว่าจะมีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านบ้างนะ แต่ทุกบล็อกมันก็เหมือนกันหมดเลยแฮะ ผมจะขุดมันจากตรงไหนก็ได้ แต่สิ่งที่พิเศษที่สุดมันอยู่ตรงนี้ นี่คือเจ้าคริสตัล enchant ผึ้งนั่นเอง คุณสามารถใส่พวกแร่อุปกรณ์หรือบล็อกต่างๆ เอามาย่อยเป็นเลเวลได้นะครับ เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันทีหลัง ตอนนี้ก็กลับไปปูพื้นให้เสร็จก่อน แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการสร้างบ้านแล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ไม่ใช่น้อยเลย ผมว่าสิ่งที่ควรทำต่อไปก็น่าจะเป็นการทำที่ปั๊ม cobblestone อะไรแบบนี้ดีไหม งั้นผมจะทำมันไว้ตรงนี้เลยละกันนะครับ แต่ผมจะไปเอาน้ำมาจากที่ไหน แล้วถ้าเกิดผมใช้น้ำจากที่นี่มันจะเหมือนกับน้ำในโลกจริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งอันนี้เดี๋ยวมาหาคำตอบกันครับ ผมคงจะต้องมาเอาน้ำจากตรงนี้แล้วล่ะนะ ผมคงไม่ลงไปข้างล่างหรอก เพราะกว่าเราจะขึ้นมาได้นะครับ มันยากมากเลย ที่นี่เต็มไปด้วยภูเขาสูงชันไปหมด ไหนดูซิน้ำที่นี่มันจะเหมือนกับน้ำที่โลกมนุษย์หรือเปล่า Sugar Water Bucket อ๋อ น้ำตาลน้ำถัง มันก็คือถังน้ำตาล ไม่สิ ถังน้ำตาลน้ำน้ำตาลเฮ้ย น้ำน้ำตาลถังน้ำ น้ำน้ำถัง น้ำตาลถังน้ำไอ้บ้าเอ้ย มันก็คือถังน้ำน้ำน้ำตาลไงล่ะ ใช่แล้ว ผมจะพูดแบบนี้เลย
แม้ไม่ให้เครดิตกูอีก
อะไรกันผมคิดได้แล้วแค่ผมไม่พูดเฉยๆ เอาละเราจะเทน้ำไว้ตรงนี้นะ โอเค แล้วฝั่งนี้จะเป็นลาวา และมันก็จะไหลมาชนกันแล้วก็กลายเป็นหินหรือเปล่า ดูจากสีแล้วไม่เหมือน cobblestone ทั่วไปเลยนะ ชักจะไม่แน่ใจละ อ๋อ sugar มันคือบล็อกหินน้ำตาลอย่างนั้นเหรอให้ตายเถิดนี่มันน้ำตาลทุกอย่างเลยหรือไงตอนนี้เราก็ยังไม่มีบ้านอยู่เลยนะเราต้องทำโครงสร้างบ้านขึ้นมาสักหน่อยละกันเผื่อเวลามีอะไรฉุกเฉินเราจะได้มีที่แอบไงถ้าคิดในแง่ดีอะนะเพราะผมจำเป็นที่จะต้องสำรวจอีกเยอะและถ้ามันเกิดอะไรขึ้นผมจำเป็นจะต้องมีที่ให้แอบและระหว่างก่อนที่ผมจะสร้างบ้านนั้นผมคิดว่าถ้าเราปลูกพืชอะไรสักอย่างไว้มันก็คงจะดีนะเผื่อเราสร้างบ้านเสร็จเราอาจจะได้กินมันเลยใช่แล้วผมว่ามันฝรั่งเป็นช้อยที่ดีนะแต่เดี๋ยว มันปลูกไม่ได้เหรอ ให้ตายเถอะที่นี่มันปลูกอะไรไม่ได้เลยโอเคโอเคเข้าใจแล้วว่ามันอยู่ยากจริงๆและผมก็ได้ทำการหาทรัพยากรให้ได้เยอะที่สุดในโลกของผึ้งนะครับแล้วก็ต่อเติมบ้านนิดๆหน่อยๆและผมก็ได้เริ่มทำสะพานเพื่อเชื่อมไปยังไบโอมดอกไม้ตอนนี้ไม้ของเราหมดนะครับและวิธีการที่จะหาไม้ได้นั้นผมว่าไปหาโลกจริงจะง่ายกว่าและวิธีการออกจากรังผึ้งนั้นก็คือวิธีการขุดลงไปให้ลึกที่สุดจนมันทะลุออกไปจากรังผึ้งเลย ว้ายผมรู้สึกสดชื่นมากเลยที่นี่มีแต่พื้นที่สีเขียวเต็มไปหมดแถมยังมีต้นไม้ผมรู้สึกว่าผมได้รับออกซิเจนจากเกม Minecraft ด้วยนะเพราะในโลกของผึ้งนั้นมีต้นไม้น้อยมากผมไม่รู้พวกผึ้งมันใช้อะไรหายใจกันเดี๋ยวก่อนตอนที่เราเข้าไปในรังผึ้งเราใช้ Ender Pearl เข้าไม่ใช่เหรอแล้วทีนี้เราจะเอาอะไรเข้าล่ะผมว่าถ้าเราจะไปมาระหว่างโลกผึ้งกับโลกมนุษย์เนี่ยผมหมายถึงแบบบ่อยๆอะนะผมว่าเราควรที่จะทำเป็นประตูไปเลยละกันและก่อนที่เราจะทำประตูนั้นเราควรขุดทรัพยากรให้ได้เยอะที่สุดนะครับและไม่ต้องสงสัยเลยทำไมผมถึงขุดทรายเยอะขนาดนี้เพราะผมต้องการกระจกมากๆเลยตอนนี้ขุดจนพลั่วพังแต่ก็ยังจะใช้มือขุดต่ออีกดูแล้วน่าว่าอยากได้ ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันกะอี้แค่ขุดทรายแล้วก็มานั่งขุดเหล็กขุด redstone หานู่นหานี่มันจะกินเวลาไป2วันเลยแต่เดี๋ยวเราเจอ diamond แล้วนี่นะตอนนี้ผมต้องการ redstone มากกว่าเจ้าเพชรนี่ซะอีกแต่เอาเถอะนะเผื่อเราต้องการขุด obsidian ไปทำประตูนรกกันนะโอ้พระเจ้าเดี๋ยวก่อนให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกนายมาทำอะไรกันตรงนี้เยอะแยะเนี่ย นี่ครอบครัวนายเหรอเจ้า creeper ไอ้ตายเถอะ เข้ามาสิอยู่ตัวเดียวแล้วไม่กล้าหรือไงฮะ อ่ะเอ้ยเดี๋ยวมาสิมาสิมาเลย ก็เจ็บอยู่นะและผมก็ใช้เวลาอีกวันครึ่งกว่าๆนะครับในการขุด redstone ขุดเหล็กอะไรมากมายเยอะมากเลยผมบอกไม่ถูกอะเอาเป็นว่าดูต่อเลยละกันและในที่สุดผมก็สามารถ craft เจ้าลูกสูบนี้ได้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะทำประตูเข้าให้มันดีๆเลยละกันเราจะได้ไปมาระวังโลกมนุษย์กับโลกผึ้งง่ายๆถ้าถามผมว่าเจ้านี่มันจะใช้งานได้ไหมเอาเป็นว่าไปหาคำตอบด้วยกันเลยดีกว่า โอเคสำหรับวันนี้ก็จะเป็นวันของการตกแต่งบ้านเดี๋ยวผมจะเร่งเวลาให้เร็วที่สุดเลยนะครับและให้ทุกคนดูว่ามันออกมาเป็นแบบไหน มันก็ไม่ถือว่าจะเป็นบ้านซะทีเดียวนะ และผมก็ได้กลับมาที่โลกมนุษย์เพื่อที่จะสร้างประตูนรกนะครับ เพราะว่าในโลกผึ้งนั้นไม่สามารถสร้างได้ ผมจำเป็นที่จะต้อง end game ในโลกมนุษย์ด้วยนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วประตูนรกของเรา เอาล่ะทุกคนเจอกันในนรกนะ
เดี๋ยวว่าไงนะ
ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย ผมหมายถึงนรกใน Minecraft และหลังจากนั้นผมก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในนรก 2 วันเต็มๆ ในการหาปราสาทเนเธอร์ แล้วก็หาแท่ง blaze นั่นเอง บอกได้เลยว่าในโหมด hardcore นี่พวก monster ไม่หมูเลย เอาละพอหาของได้ตามที่เราต้องการก็ออกมาจากนรก และอย่างที่ผมได้บอกไปผมจะต้องปราบมังกรด้วย ผมเลยขุดเตียงทั้งหมดที่มีบนโลกเอาไปเก็บที่โลกผึ้ง ทุกคนเห็นบ้านผึ้งที่อยู่ตรงหน้าผมไหม ตอนแรกผมคิดว่าเป็นสิ่งที่คนสร้างขึ้นมา แต่จริง ๆ แล้วมันมีอยู่จริง ๆ นะครับ ผมเลยไม่ช้าที่จะไปสำรวจมันนะครับ เหมือนกับบ้านคนเลยฮะ นี่เจ้าผึ้งน้อยส่งของมีค่ามาให้หมดเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับโลกผึ้งแล้วมันจะไม่มีกล่องอะไรพิเศษนะครับ จะมีแค่เป็นไหให้เราเปิดแบบนี้นะครับ ผมเรียกว่าเป็นไหคงไม่ได้แต่หน้าตามันเหมือนจริง ๆ ที่ผมเอามาจากกรอบลูกนี้ก็จะเป็นพวกขนมผึ้งนะครับ เจ้าขนมผึ้งนี่มีหน้าที่ทำอะไรกัน เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ทุกคนดูนะครับ ว้าวดูในไหนี่สิทุกคน ผมเจอกับชุดเกราะผึ้งนะครับ บอกเลยว่าชุดเกราะนี้ไม่ธรรมดานะครับ เพราะอะไรนะเหรอ เพราะใส่แล้วมันจะบินได้นั่นเอง โอเค ถึงเวลาความรู้แล้วสินะสำหรับเข็มทิศผึ้งนี้นะครับจะทำหน้าที่ได้ 2 อย่าง ก็คือคลิกขวากลางอากาศมันจะพาไปหารังผึ้งที่มีของสมบัติเยอะมาก ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการคลิกขวาใส่รังผึ้งอันไหนก็ได้ มันจะทำการ save พิกัดอันนั้นเอาไว้เผื่อวันใดวันหนึ่งคุณหลงทางอะนะ ทุกคนดูนี่สิผมเดินช้ามากเลย เจ้าบล็อกพวกนี้มันทำให้ผมเคลื่อนที่ช้า ส่วนปีกของผมนี่ก็บินได้จำกัดอีกนะครับ ใครว่าง่ายไม่จริงเลย เอาล่ะถึงเวลาสนุกแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ผมได้เจอเข้ากับผึ้งยักษ์และผมกำลังเอาน้ำหวานเพื่อให้มันเชื่องกับผมนั่นเอง ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะรักผมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการขี่มัน ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันบินช้ามากเลย เพื่อนๆจำตอนที่ผมบอกได้ไหมว่าขนมผึ้งมีหน้าที่ทำอะไร ใช่เลยครับ ขนมผึ้งนี้เหมือนกับเป็นแหล่งพลังงานของผึ้ง ถ้าคุณให้มันแล้วมันจะมี energy ในการบินเร็วขึ้นนั่นเอง เท่านี้คุณก็สามารถขี่ผึ้งยักษ์ในความเร็วที่ก็ไม่ได้เร็วมากอะนะ แต่นี่มันสุดยอดมากเลยต่างหาก คุณสามารถพาพวกมันไปที่ไหนก็ได้ พวกมันขยัน พวกมันไม่เหนื่อยเลย และตอนนี้แหละผมจะโชว์การทำงานของเข็มทิศให้ดู เวลาเราคลิกขวากลางอากาศแล้ว มันจะทำการ mark ไปจุดพาเราไปในที่เก็บของของผึ้งนะครับ บอกได้เลยว่าของนี่เยอะมากๆเป็นแต่ของดีๆทั้งนั้น ผมรอไม่ไหวแล้วที่จะเจอมัน บอกได้เลยว่า1วันในโลกของผึ้งนั้น มันค่อนข้างที่จะผ่านไปเร็วนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากมันเป็นโลกที่ใหญ่มากๆ ทรัพยากรไม่มีจำกัด การใช้ชีวิตอยู่ในนี้ก็เหมือนจะเห็นแต่ภูเขาเต็มไปหมดนะครับ และหลังจากการเดินทางของเรานะครับ เราก็ได้พบกับพวกซากอารยธรรมอะไรต่างๆ นานาเยอะมากเลย ซึ่งผมอธิบายไม่ได้มันคืออะไร แต่เอาเป็นว่าผมจะพาทุกคนไปดูแล้วกัน นี่สินะที่เข็มทิศพาผมมา มันก็คือเหมือนเป็นรังผึ้งสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าจำไม่ผิดอันนี้เป็นโซนอันตรายนะครับ เพราะของมันเยอะมากๆเลย เมื่อไหร่ที่คุณเข้าไปในเขตนี้แล้วให้เตรียมตัวหนีให้ดีนะครับ เพราะพวกผึ้งพวกนี้มันจะออกมาปกป้องรังของมันเอง ดูเหมือนเราจะต้องไปตั้งหลักก่อนนะครับ เราไม่ได้หนีนะ เพราะเราเป็นนักสำรวจไงล่ะ ของก็อยากได้แต่ชีวิตสำคัญกว่า อ๋อผมลืมบอกไปนะครับ ถ้าเราอยู่ในน้ำผึ้งแล้ว เราจะได้รับ regen เยอะมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราจะ trade ของออกมานะครับ คิดดีๆนะครับ เพราะเราจะโดนผึ้งรุมต่อยแบบนี้เลย และตอนนี้เราก็ได้หนีออกมาจากรังผึ้งนั้นแล้วนะครับ ถ้าเราอยู่ต่อเราคงจะตุยเลยนะครับ แล้วอีกอย่างราชินีผึ้งนี่ตอนนี้ตาแดงแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าผมเผลอไปตีมันเข้าน่ะ มันเลยไม่ trade ของกับผมอีกแล้ว และเราก็ได้กลับมาในโลกความเป็นจริงนะครับ ทุกๆ สิ่งที่อยู่ในการควบคุมของเรา ผมได้ไปสะดุดตากับปืนผึ้งอันหนึ่งนะครับ มันเท่มากเลย มันใช้คริสตัลหรือแร่ของผึ้งในการยิงเป็นกระสุนนะครับ จะว่าไปมันก็เป็นปืนที่เสียงดังเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมไปลองใส่ golem ให้ดูนะครับ บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะครับ ใช้เวลาไม่นานแล้วก็ปราบ golem เสร็จแล้วนะครับ เอาล่ะสหายเดี๋ยวเราจะทำโต๊ะ enchant กันนะครับ เราจำเป็นจะต้องหา diamond อีก 2 เม็ดนะครับ ถ้าหากให้ผมไปสู้มังกรแบบตัว pure ๆ แล้วเกราะไม่ enchant เนี่ย ผมคิดว่าไม่น่าจะโอเคเท่าไหร่นะครับ และอีกอย่างนี่มันเป็นโหมด hardcore เรามีชีวิตแค่ชีวิตเดียวเท่านั้น ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะอยู่ในความลึกที่เราจะหา diamond ได้แล้วนะครับ เอาละทุกท่าน ตอนนี้เราก็เจอ diamond อยู่ 2 เม็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ นายเรียกเพชรว่าเม็ดอย่างนั้นเหรอ มันควรจะเป็น 2 ก้อนต่างหาก หลังจากนั้นก็ใช้เวลานานเลยนะครับในการหาทางขึ้นมาจากถ้ำก็มี FC มาต้อนรับมากมายนะครับ ดูท่าจะตากฝนจนตัวเขียวเลย ผมก็เลยใช้ขวานแจกลายเซ็นให้พวกมันไป จากนั้นไม่นานก็เป็นตอนเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ ผมอยากจะทดลองโล่ดูนะครับ เดี๋ยวอันนี้มันโล่น้ำผึ้งเลยนะเว้ย ขอ obsidian คืนนะ พอดีต้องทำโต๊ะ enchant น่ะ ไหนๆเนื้อเรื่องก็เกี่ยวกับโลกผึ้งแล้ว ผมว่าถ้าเราขี่ผึ้งสู้มังกรได้ก็คงจะดีนะครับ เอาจริงดิ นี่นายบ้าไปแล้วหรือไง ถ้าจะให้ไม่บ้าก็คงไม่ได้หรอกนะเดี๋ยวเราจะกลับโลกผึ้งกันนะครับ เพื่อไป enchant ของให้เสร็จสมบูรณ์ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกทุกคนไปเกี่ยวกับการ enchant นี้ เจ้าโต๊ะ enchant ผึ้งนี้ ทุกคนสามารถเอาของอะไรต่างๆนานาไปย่อยเป็นเลเวลได้ พอเราเอาไปละลายเลเวลเยอะเรื่อยๆ ต้นมันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ นี่มันสูงมากเลยนะเนี่ย แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นของเรา ประเด็นของเราคือจะทำยังไงให้ enchant ออกมาได้ต่างหาก ดูเหมือนว่าตรงนี้เราใส่สมุดได้ แต่เดี๋ยวก่อน เราสามารถเลือก enchant แบบนี้ได้เลยเหรอ นี่มันโคตรโกงเลยทุกคน โอเค ผมใส่ enchant ธนูไปหน่อยละกันนะครับ และต่อมาผมก็ขยายทางออกโลกผึ้งของผมนะครับ ถามว่าทำไมต้องขยาย เพราะผมจะเอาผึ้งออกไปยังไงล่ะ ไอ้เจ้าผึ้งยักษ์ที่ผมขี่ได้น่ะ ผมไม่รู้มันจะออกไปได้หรือเปล่านะครับ โอ้ให้ตายเถอะมันออกมากับผมแล้วทุกคน เท่านี้เราก็สามารถบินสู้กับมังกรได้แล้ว แต่เดี๋ยว อ้าวหายไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เกิดอะไรขึ้น อะไรกันเอ้ามาไงเนี่ยงั้นผมก็ขอฟาร์ม Ender Pearl สักนิดนึงละกันนะครับเดี๋ยวต่อจากนี้เราคงได้ขี่ผึ้งหาประตู The End ยาวๆแล้วล่ะครับสำหรับการเดินทางนั้นผมคิดว่าผึ้งมันดีกว่าม้าค่อนข้างมากเลยนะครับสำหรับม้านี่ไม่สามารถข้ามแม่น้ำหรือพวกต้นไม้อะไรเยอะๆแบบเนี้ยแต่ผึ้งนี่มันสามารถไปได้แบบว่องไวมากๆสามารถเปรียบเทียบเครื่องบินกับรถยนต์ได้เลยนะและในที่สุดผมก็เจอแล้วนะครับแล้วผมก็ได้ขุดรูลงมาเพื่อให้ผึ้งผมลงมาได้ด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าผมจะพาผึ้งยักษ์ของผมไปโลก The End ได้ด้วยหรือเปล่านะครับแต่ถ้าพาไปได้เนี่ยคงจะเท่มากเลยนะครับทุกคนลองคิดดูสิถ้าเราบินสู้กับมังกรอ่ะมันจะเท่แค่ไหนแต่เอาเถอะเราต้องลองอย่างเดียวนะครับและหลังจากที่ผมได้ให้ขนมผึ้งไปอยู่ๆมันก็ให้น้ำยาอะไรผมมาไม่รู้นะครับพอดื่มเข้าไปก็มีเอฟเฟกต์อะไรมากมายอยู่กับตัวผมเหมือนผมเปิดโหมดคลั่งเลยนะครับนี่ขอบคุณมากนะเอาขนมไปหน่อยนึงแล้วกันนะโอเคพร้อมหรือยังทุกคน ลงดีๆสิเพื่อน และผมก็ได้เดินทางสู่โลก The End แบบ เดี๋ยวก่อนไม่นะเจ้าผึ้งผม ไม่เขาได้จากเราไปแล้ว ให้ตายเถอะหวังว่านายจะอยู่ดีกับโลกนู้นนะผมหมายถึงโลกมนุษย์นะไม่ใช่โลกสวรรค์นะผมต้องคิดถึงเขามากแน่ๆแต่เพื่อภารกิจของเราเราจะต้องปราบมังกรให้ได้นะครับเอาล่ะไหนดูซิเราต้องทำอะไรกันบ้างเริ่มจากยิงเสาที่มัน regen มังกรก่อนเลยละกัน ดูเหมือนว่ามังกรจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่กับการบุกรุกของเรานะครับ การทำลายแท่น regen เลือดของมังกรเป็นไปได้ด้วยดีนะครับทำไมผมยิงไม่แม่นเลยเนี่ย บินแล้วยิงเนี่ยมันแปลกๆจริงๆเลยเดี๋ยวมีปีกผึ้งนี่มันง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ เฮ้ยเจ้ามังกรนี่มันดื้อด้านจริงๆเลยมันพยายามตีผมให้ตกแต่ก็นะถ้าผมไม่มีปีกผึ้งผมคงตกลงไปจริงๆแล้วล่ะดูเหมือนว่าเราจะทำลายหมดแล้วนะครับที่เหลือคงต้องวัดตัวตัวกับมังกรแล้วล่ะผมจะเอาเตียงนอนไว้อย่างนี้นะครับได้เวลาทดลองปืนผึ้ง ปึ๊บ ดูเหมือนว่าจะยิงไม่เข้านะครับโอเคเราใช้สูตรเดิม ปลิวไปนู่นแหน่เมื่อกี้มาสาสางกันให้รู้เรื่องเจ้ามังกรเข้ามานี่สิว่าแต่ธนู enchant ผมก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยกินปากไม่ใช่เรื่องตลกนะเจ้ามังกรเอ้ยหลังจากสู้กับมันได้พักหนึ่งนะครับมันก็บินไม่หยุดเลยนะครับไม่คิดจะลงมาหากันบ้างเลยเหรอไอ้มังกรใจร้ายเอ้ยงั้นผมคงต้องทำเตียงรอไว้แล้วล่ะเผื่อมันลงมาจะได้ระเบิดทันทีเลยนะครับในที่สุดมันก็ลงมาหาผมแล้วเจ๋งจากนั้นผมก็ได้เปิดโปรล็อกหัวมังกรนะครับยิงโดนทุกนัดเลยแต่ดูเหมือนว่าถ้าใช้เตียงนอนมันน่าจะเร็วที่สุดแล้วนะครับ ยังหลอกนะยังหลอกบอกได้เลยว่า
Enjoy ครับผม
แน่ยังเหลือไว้อีกนิดนึงอีกให้ตายเถอะแล้วยิงไม่โดนด้วยไงแล้วทีนี้เอาไงดีเราตั้งหลักก่อนดีกว่าขอรีเลือดแป๊บนะทุกคนและนี่ก็คือฉากที่ทุกคนรอคอยนะครับก็คือการบีดมังกร โอ้เยเปเปจบสักทีสินะศึกระหว่างมนุษย์กับมังกรเนี่ย ว้าวดูพวกนั้นสิเลเวลเต็มไปหมดเลย แล้วก็ไม่ช้าอยู่ใหญ่นะครับผมก็ได้ทำการที่จะเอาไข่มังกรมาเป็นของตัวเองทันที นี่แน่คิดไม่ออกเลยฮะว่าผมจะเอาไข่มังกรไปไว้ไหนดีนะครับเรามีตั้ง2โลกเนี่ยเอาเป็นว่าเราเอามาก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บ perfect คราวนี้เราก็กลับโลกเราได้แล้วนะครับแล้วไม่มีธุระอะไรที่นี่อีกแล้ว ผมคงคิดถึงที่นี่แย่เลยนะหวังว่าเรากลับเข้าไปในประตูแล้วจะเจอผึ้งน้อยตัวไม่น้อยของเรารออยู่นะครับผมยังไม่ได้พาเข้าไปเที่ยวโลกมนุษย์เลยนะ เดี๋ยวเหมือนว่าทุกอย่างจะราบรื่นดีนะครับทุกอย่างก็เป็นไปได้สวยนะครับสำหรับเวลาที่เหลือผมอาจจะเอามาพัฒนาหมู่บ้านแถวนี้ให้มันดีขึ้นนะครับหรืออาจจะมาทำฟาร์มผึ้งไว้ในโลกของมนุษย์เลยนะครับแล้วก็อาศัยอยู่ที่นี่ไปตลอดเลยได้ใช้ชีวิตแบบมนุษย์ธรรมดาทั่วไปทำนาทำฟาร์มลงเหมืองขุดอ้อยอะไรแบบนี้ตรงนี้สวยมากเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมทำบ้านที่นี่เสร็จแล้วค่อยวางไข่มังกรแล้วกันนะครับถ้าทุกคนอยากเห็น100วันข้างหน้าหมู่บ้านที่อยู่ระหว่างโลกคนและโลกผึ้งจะเติบโตแบบไหนคอมเมนต์บอกข้างล่างผมได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมถึงตอนนี้ด้วยนะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้แล้วรู้นะว่าต้องทำอะไรอ่ะฝากด้วยนะสหายเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอันนี้เผลอลงผึ้งอีกแล้ว